นอกกายคือความผิด แต่นอกใจคือการทำลายชีวิตคู่ทั้งหลัง บ้านไม้หลังเล็กตั้งอยู่ริมทุ่งนา เสียงลมพัดยอดข้าวไหวเป็นระลอกทุกยามเย็น ที่นั่นคือบ้านของคำแพงและอิน ชีวิตคู่ธรรมดาของชาวบ้านที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็ไม่เคยขัดสน หากใจยังซื่อตรงต่อกัน คำแพงตื่นก่อนฟ้าสางทุกวัน หุงข้าว จุดไฟ เตรียมสำรับให้ผัว อินออกไปทำนา กลับมาตัวเปื้อนโคลน เหนื่อยแต่มีรอยยิ้ม เมื่อก่อนแค่นั้นก็เรียกว่าความสุข แต่ความสุขแบบนั้นค่อยๆจางลงอย่างที่ไม่มีใครทันสังเกต เย็นวันหนึ่ง แดดคล้อยต่ำ คำแพงนั่งปอกผักอยู่หน้าชาน สายตามองไปยังคันนา เสียงจักจั่นเริ่มร้อง แต่คนที่ควรกลับบ้านยังไม่มา เธอมองนาฬิกาไม้เก่าอีกครั้ง นี่เลยเวลาอาหารเย็นไปแล้ว เสียงฝีเท้าดังขึ้นในที่สุด อินเดินเข้าบ้าน สีหน้าเหนื่อยล้า แต่แววตาไม่เหมือนเดิม มันไม่ใช่ความเหนื่อยจากงาน หากเป็นความล้าใจที่ซ่อนอะไรบางอย่าง กลับดึกอีกแล้วนะวันนี้ คำแพงพูดเสียงเรียบ พยายามไม่ใส่อารมณ์ อินวางกระบุงลง งานมันเยอะ ช่วงนี้ต้องไปช่วยเขาขนของ งานอะไรหรือจ๊ะ ไม่เห็นเคยเล่าให้ฟัง อินชะงักไปเพียงครู่เดียว ก่อนตอบ ก็ งานนั่นแหละ เรื่องผู้ชาย เธอไม่ต้องรู้หรอก คำแพงเงียบ ไม่ใช่เพราะไม่อยากรู้ แต่เพราะรู้สึกว่า เขาไม่อยากให้รู้ เธอตักข้าวใส่จานส่งให้ผัว กินข้าวเถอะ เดี๋ยวก็เย็นหมด อินนั่งลง แต่กินไปไม่กี่คำก็วางช้อน วันนี้ไม่ค่อยหิว ไม่สบายหรือเปล่า เปล่า แค่เหนื่อย คำแพงพยักหน้า แต่ในใจกลับหนักอึ้ง เมื่อก่อนต่อให้เหนื่อยแค่ไหน อินก็ไม่เคยปฏิเสธข้าวฝีมือเธอ คืนนั้น ทั้งสองนอนอยู่บนเสื่อผืนเดียวกัน แต่ความรู้สึกกลับห่างไกลกันราวคนละทุ่ง คำแพงพลิกตัวไปมาก่อนเอ่ยขึ้นเบาๆ อิน ช่วงนี้ เจ้าดูเปลี่ยนไปนะ อินนิ่งไป เปลี่ยนอะไร เจ้าดูเงียบ ดูไม่ค่อยคุยกับข้าเหมือนก่อน อินถอนหายใจ คนเรามันก็เปลี่ยนได้ตามเวลา ไม่เห็นแปลก แต่ก่อนต่อให้เหนื่อย เจ้าก็ยังเล่าเรื่องให้ข้าฟัง ข้าโตแล้วคำแพง ไม่ใช่เด็ก จะเล่าทุกอย่างทำไม ประโยคนั้นเหมือนมีดบางๆกรีดลงกลางใจ ไม่เจ็บทันที แต่ทิ้งรอยไว้ลึก คำแพงกลืนความรู้สึกลงคอ ข้าแค่เป็นห่วง อินหันมามองเธอ แววตานั้นว่างเปล่า อย่าคิดมากเลย นอนเถอะ พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า คำแพงหลับตาลง แต่หัวใจกลับไม่ยอมหลับตาม วันต่อมาและวันถัดไป อินกลับบ้านดึกบ่อยขึ้น คำอ้างซ้ำๆวนไปมาเหมือนคำพูดที่เตรียมไว้แล้ว วันนี้ไปธุระหมู่บ้านข้างๆ เขาให้ช่วยขนของ มีคนชวนคุยงาน คำแพงไม่เคยซักไซ้ แต่ความเงียบของเธอไม่ได้แปลว่าไม่รู้สึก วันหนึ่งขณะซักเสื้อผ้า เธอได้กลิ่นน้ำหอมจางๆจากเสื้อของอิน ไม่ใช่กลิ่นเสื่อ ไม่ใช่กลิ่นดินโคลน มือของคำแพงชะงัก น้ำในกะละมังสั่นไหวเล็กน้อย อิน เธอเรียกเบาๆ อะไร เขาตอบจากในบ้าน เสื้อเจ้าไปโดนน้ำหอมใครมา อินเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเสียงห้วน ก็ตลาดมันคนเยอะ จะไปโดนอะไรก็ไม่เห็นแปลก คำแพงพยักหน้า ทั้งที่อินมองไม่เห็น อืม ข้าก็แค่ถาม แต่ในใจคำตอบนั้นไม่เคยทำให้ใจสงบ คืนนั้น เธอนั่งมองกองฟืนอยู่ลำพัง ไฟยังไม่หมอด แต่ความอบอุ่นกลับหายไปจากเรือน คำแพงคิดในใจ ถ้าเป็นแค่นอกกาย ใจเขายังอยู่บ้าน แต่ถ้าใจเขาออกไปแล้ว ต่อให้อยู่ใกล้แค่เอื้อม ก็เหมือนไม่มีตัวตน อินเดินผ่านไปมา ไม่ได้สังเกตสายตาเมีย เขาเองก็รู้สึกอึดอัด รู้ว่าตัวเองกำลังเปลี่ยน แต่ยังไม่กล้ายอมรับกับใคร แม้แต่ตัวเอง ก่อนเข้านอน คำแพงพูดขึ้นอีกครั้ง อิน หากวันหนึ่งเจ้ามีเรื่องทุกข์ อย่าลืมว่าข้ายังอยู่ตรงนี้ อินชะงัก แต่ไม่หันมา อือ คำตอบสั้นๆนั้นทำให้คำแพงเข้าใจบางอย่าง โดยไม่ต้องมีคำอธิบาย คืนนั้น เงาของตะเกียงไหวไปตามแรงลม เหมือนหัวใจของหญิงคนหนึ่ง ที่เริ่มสั่นคลอน เพราะสัมผัสได้ว่า ความรักไม่ได้หายไปในทันที แต่มันกำลังค่อยๆหลุดจากใจของคนที่ไม่ซื่อ
ตลาดนัดเย็นท้ายหมู่บ้านคึกคักกว่าที่เคย เสียงคนขายเรียกลูกค้า เสียงหัวเราะ เสียงเพลงจากวิทยุเก่า อินยืนอยู่หน้าร้านผักร้านหนึ่ง ใจไม่อยู่กับผักตรงหน้า หากไปหยุดอยู่ที่คนขาย เธอชื่อแสงดาว หญิงม่ายวัยยังไม่มาก หน้าตาสะอาดสะอ้าน พูดจาฉอเลาะ รอยยิ้มของเธอไม่ได้มีพิษภัยในตอนแรก มันแค่ทำให้อินรู้สึกว่าตัวเองยังมีค่า พี่อินมาซื้อผักอีกแล้วหรือวันนี้ แสงดาวทัก อือเมียให้มาซื้อ เมียพี่ทำกับข้าวเก่งไหม อินหัวเราะเบาๆ ก็พอกินได้ คำพูดนั้นไม่ได้ตั้งใจดูถูก แต่กลับหลุดออกไปง่ายดาย เหมือนใจเขาเริ่มแยกบ้านออกจากความรู้สึก วันนั้น อินช่วยแสงดาวเก็บร้าน เพียงเพราะเธอพูดว่า คนเดียวมันเหงา เขาบอกตัวเองว่า แค่ช่วยไม่ได้คิดอะไร แค่คุยไม่ได้รัก แต่คำว่าแค่ เริ่มยาวขึ้นทุกวัน กลับบ้านดึกขึ้นอีก หัวใจเต้นแรงขึ้นทุกครั้งที่ได้ยินเสียงหัวเราะของผู้หญิงอีกคน และเต้นเบาลงทุกครั้งที่ได้ยินเสียงเมียถามว่า กลับแล้วหรือ คืนนั้นคำแพงยกสำรับวาง วันนี้กลับค่ำอีกแล้วนะ อินไม่สบตา ตลาดคนเยอะช่วยเขาเก็บร้าน ช่วยใครหรือ ก็คนขายผักนั่นแหละ เขาขอแรง คำแพงนิ่งไป ข้าจำได้ว่าเมื่อก่อน เจ้าบอกว่าไม่ชอบตลาดวุ่นวาย อินถอนหายใจ คนเรามันก็เปลี่ยน คำแพงไม่พูดต่อ เธอรู้แล้วว่าคำว่าเปลี่ยนเริ่มถูกใช้เป็นข้ออ้าง วันต่อมา ขณะเก็บเสื้อผ้า กลิ่นน้ำหอมแรงกว่าเดิม ไม่ใช่แค่จางๆเหมือนคราวก่อน หัวใจคำแพงสั่น แต่สีหน้ายังนิ่ง เย็นนั้นเธอถามตรงๆ อิน เจ้ามีใครอื่นหรือเปล่า อินสะดุ้ง พูดอะไรของเจ้า ข้าแค่ถาม ถามเพราะไม่ไว้ใจกันหรือ ข้าไม่เคยไม่ไว้ใจ งั้นก็อย่าคิดมาก คำแพงก้มหน้า ข้าแค่กลัว กลัวอะไร กลัวใจคนมันเปลี่ยนโดยไม่บอกกัน อินเงียบ เขารู้ว่าคำพูดนั้นแทงใจ แต่ยังเลือกโกหก ข้าไม่มีใครอื่น ข้ายังมีแค่เจ้า คืนนั้น อินพูดโกหกได้โดยไม่กระดากปาก เพราะเขาบอกตัวเองว่า ยังไม่ได้ทิ้ง ยังกลับบ้าน ยังเป็นผัว ด้านหนึ่งของใจรู้สึกผิด แต่อีกด้านกลับหลงกับความรู้สึกใหม่ ความรู้สึกที่ไม่มีภาระ ไม่มีความคาดหวัง แสงดาวไม่ถามถึงอนาคต ไม่ถามถึงครอบครัว เธอแค่ยิ้ม แค่ฟัง แค่ทำให้เขารู้สึกว่าไม่ต้องเป็นใคร พี่อินไม่ต้องคิดมากหรอก แสงดาวเคยพูด ข้าก็ไม่ได้อยากเป็นอะไร แค่มีคนคุย คำพูดนั้นทำให้อินสบายใจ และหลอกตัวเองว่าไม่ผิด แต่คำแพงไม่สบายใจ เธอสังเกตทุกอย่าง น้ำเสียงที่ห่าง สายตาที่ไม่มอง คำโกหกที่เริ่มสะดุด วันนี้เจ้าบอกไปตลาด แต่ทำไมรองเท้าไม่เปื้อนดินเลย เธอถามเบาๆวันหนึ่ง อินชะงัก ฝนไม่ตก ดินแห้ง อืม คำแพงไม่ซักต่อ ไม่ใช่เพราะไม่สงสัย แต่เพราะอยากให้ผัวหยุดเอง คืนหนึ่ง เธอเอ่ยขึ้นอย่างระมัดระวัง อิน หากเจ้าทำผิดวันหนึ่ง ข้าอยากให้เจ้ากล้าบอก อินหัวใจเต้นแรง เจ้าคิดว่าข้าจะทำผิดอะไร ข้าไม่รู้ งั้นก็อย่าพูดเหมือนข้าผิด คำแพงเงียบ น้ำตาไหลเงียบๆในความมืด เธอเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะอ่อนแอ แต่เพราะยังมีความหวัง หวังว่าเขาจะหยุด หวังว่าเขาจะเห็นค่าเรือนนี้ หวังว่าคำว่าเมียจะยังมีความหมาย ส่วนอินยังคงเดินอยู่ระหว่างบ้านกับตลาด หลอกตัวเองว่านอกกายไม่เป็นไร ถ้าใจยังไม่ไป โดยไม่รู้เลยว่า ทุกก้าวที่เขาเดินออกจากความซื่อสัตย์กำลังพาเขาเข้าใกล้การสูญเสีย อย่างที่ไม่อาจย้อนคืน
ความเปลี่ยนแปลงไม่ได้เกิดขึ้นฉับพลัน แต่มันค่อยๆ แทรกซึมเหมือนน้ำซึมดิน รู้ตัวอีกทีก็ชุ่มไปทั้งใจ อินไม่รู้ตั้งแต่เมื่อไหร่ ที่เสียงหัวเราะของแสงดาวทำให้เขายิ้มได้ง่ายกว่าเสียงเรียกของเมียที่บ้าน จากแค่คุย จากแค่ช่วย จากแค่แวะ กลายเป็นอยากเจอ เขาเริ่มคิดถึงเธอระหว่างไถนา เริ่มใจลอยระหว่างกินข้าว เริ่มรำคาญเมื่อกลับบ้านแล้วไม่มีความรู้สึกแบบเดียวกัน เย็นวันหนึ่ง อินกลับมาบ้านเร็วกว่าปกติ แต่สีหน้าไม่ใช่ความคิดถึง เป็นความหงุดหงิดที่ติดมาจากข้างนอก คำแพงยกน้ำมาให้ วันนี้กลับเร็วดีนะ อินรับแก้ว แต่ไม่มองหน้า ข้าวยังไม่เสร็จอีกหรือ คำแพงชะงัก ใกล้แล้วจ้ะ ข้าคิดว่าเจ้าจะกลับดึกเหมือนเดิม ก็เพราะคิดว่าเจ้าจะกลับดึกถึงได้ไม่เตรียมอะไรไว้ใช่ไหม ข้าไม่ได้ตั้งใจ เอาเถอะ ข้าไปอาบน้ำก่อน คำพูดนั้นไม่ดัง แต่แข็งและเย็นกว่าทุกครั้ง คำแพงยืนมองผ่านหลังผัว หัวใจหนักอึ้ง เมื่อก่อนเขาไม่เคยพูดกับเธอด้วยน้ำเสียงแบบนี้ มื้อเย็นผ่านไปอย่างเงียบงัน อินกินข้าวเร็ว ไม่เอ่ยปากชม ทั้งที่กับข้าวก็เหมือนเดิม แต่ใจของเขาไม่เหมือนเดิม วันนี้กับข้าวไม่อร่อยหรือ คำแพงถามเบาๆ อินวางช้อน มันก็แบบนี้แหละ กินทุกวันก็เบื่อ คำแพงยิ้มจาง ถ้าเจ้าอยากกินอะไร บอกข้าได้ ไม่ต้องหรอก ข้าก็ไม่ได้คาดหวังอะไรแล้ว ประโยคนั้นเหมือนถูกตบหน้า โดยที่คนพูดไม่รู้ตัว คืนนั้นคำแพงนอนไม่หลับ เธอหันมามองผัวที่หลับสนิท ใบหน้าคนเดิม แต่หัวใจไม่ใช่ของเธออีกแล้ว วันต่อมา อินเริ่มเปรียบเทียบโดยไม่รู้ตัว แสงดาวเขาพูดเพราะกว่านี้ เขาเข้าใจข้ามากกว่า อยู่กับเขาแล้วสบายใจ คำเหล่านั้นไม่ได้พูดออกมา แต่สะท้อนอยู่ในท่าที ในสายตา ในความหงุดหงิดที่กลับมาบ้านทุกวัน วันหนึ่ง คำแพงถามตรงๆ อิน เจ้ารำคาญข้าหรือเปล่า อินถอนหายใจแรง เจ้าคิดมากอีกแล้ว ข้าแค่รู้สึกว่าเจ้าไม่เหมือนเดิม แล้วจะให้ข้าเหมือนเดิมได้อย่างไร ในเมื่อชีวิตมันก็เหมือนเดิมทุกวัน คำแพงนิ่ง ชีวิตเหมือนเดิม หรือใจเจ้าไม่เหมือนเดิม อินเงยหน้าขึ้นทันที เจ้าหมายความว่าอย่างไร ข้าแค่ถาม ถามเหมือนจะจับผิด ข้าไม่เคยจับผิดผัว แต่เจ้าทำให้ข้าอึดอัด คำพูดนั้นดังขึ้นกว่าทุกครั้ง ทำให้คำแพงสะดุ้ง ข้าเป็นเมียเจ้า เธอพูดเสียงสั่น ข้ามีสิทธิ์รู้สึก อินนิ่งไป แต่ไม่อ่อนลง เมียก็ควรเข้าใจผัวบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ความรู้สึกตัวเอง คำแพงน้ำตาคลอ แล้วความรู้สึกข้าล่ะ เคยมีค่าไหม อินไม่ตอบ ความเงียบนั้นดังยิ่งกว่าคำพูด คืนนั้นคำแพงนั่งร้องไห้คนเดียว ไม่ใช่เพราะเขามีผู้หญิงอื่น แต่เพราะเขาไม่เหลือใจให้เธอ เธอเริ่มเข้าใจอย่างชัดเจน ปัญหาไม่ใช่การนอกกาย แต่คือการที่ใจเขาไม่อยู่บ้านแล้ว วันหนึ่ง กลิ่นน้ำหอมแรงจนเธอทนไม่ไหว คำแพงพูดด้วยเสียงนิ่ง แต่สั่นลึก อิน ข้าขอถามตรงๆ เจ้า รักข้าอยู่ไหม อินอึ้ง ไม่ตอบในทันที ความเงียบนั้นคือคำตอบที่ชัดเจนที่สุด ถ้าเจ้าตอบไม่ได้ ข้าจะไม่ถามอีก อินหลบตา เจ้าอย่ากดดันข้าเลย ข้าไม่ได้กดดัน แล้วนี่เรียกว่าอะไร คำแพงยิ้มทั้งน้ำตา เรียกว่าหัวใจเมียที่กำลังแตกสลาย อินรู้สึกผิด แต่ไม่มากพอจะหยุด เขายังหลงคิดว่า แค่พักใจ เดี๋ยวก็กลับมา แต่คำแพงรู้แล้วว่า ใจที่ออกไปไม่เคยกลับมาเหมือนเดิม คืนนั้นเขาพูดประโยคหนึ่งที่กลายเป็นรอยร้าวถาวร อิน ผัวเมียไม่พังเพราะมีคนอื่น แต่มันพังเพราะไม่เหลือใจให้กัน อินไม่พูดอะไร แต่คำพูดนั้นดังก้องในหัวใจเขาและในหัวใจของคำแพง นั่นคือจุดแตกหัก ที่เธอรู้ว่า ต่อให้เขายังอยู่บ้าน เขาก็ไม่ใช่ผัวของเธออีกต่อไปแล้ว เช้าวันนั้น ฟ้าหม่นเหมือนใจคน ลมพัดเอื่อยผ่านทุ่งนา แต่ไม่พาความเย็นมาด้วย คำแพงตื่นตั้งแต่ไก่ยังไม่ขัน นั่งอยู่หน้าบ้าน เธอมองเรือนไม้หลังเดิม เรือนที่เคยอบอุ่น แต่วันนี้กลับเงียบนันราวกับไม่รู้จักกัน ทั้งคืนเธอแทบไม่ได้นอน ไม่ใช่เพราะร้องไห้ แต่เพราะคิดจนเข้าใจทุกอย่าง ถ้าเขายังรัก เขาจะไม่ทำให้เรารู้สึกไร้ค่าแบบนี้ คำแพงลุกขึ้น เก็บเสื้อผ้าใส่ย่ามอย่างเงียบๆ ไม่ได้หยิบไปมาก เพียงของจำเป็นกับศักดิ์ศรีที่ไม่อาจทิ้งไว้หลังบ้าน เสียงฝีเท้าดังขึ้น อินเดินออกมา สีหน้าง่วงงุนแต่แฝงความหงุดหงิด เจ้าทำอะไรแต่เช้า คำแพงไม่หันไปมอง เก็บของ อินขมวดคิ้ว เก็บไปไหน ข้าจะไปอยู่บ้านแม่สักพัก อินหัวเราะหึ ก็ไปสิ เดี๋ยวก็กลับ ประโยคนั้นยิ่งทำให้คำแพงมั่นใจในสิ่งที่กำลังจะทำ ไม่ใช่ไปงอน เธอพูดเสียงเรียบ ข้าไป เพราะข้าไม่อยากอยู่ตรงที่ไม่มีใจให้กันแล้ว อินชะงัก เจ้าพูดเหมือนจะหนี ข้าไม่ได้หนี ข้าเลือกเดินออกมา ออกมาเพราะเรื่องแค่นี้หรือ คำแพงหันมามอง สายตานั้นนิ่งจนอินใจสั่น สำหรับเจ้ามันอาจแค่นี้ แต่สำหรับข้ามันคือทั้งชีวิต อินเงียบ เขายังคิดว่าเมียจะทนเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา คำแพง อย่าทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่เลย ข้าไม่เคยทำเรื่องใหญ่ เจ้าเองต่างหากที่ทำให้ความรักมันเล็กลงทุกวัน อินเริ่มอึดอัด แล้วเจ้าจะให้ข้าทำอย่างไร ข้าไม่ได้ขอให้เจ้าทำอะไรแล้ว หมายความว่าอย่างไร คำแพงสูดลมหายใจ หมายความว่าข้าไม่ขอแย่ง ไม่ขอรั้ง คนที่ใจไม่อยู่ ต่อให้รั้งไว้ก็ไม่ใช่ของเรา อินเริ่มรู้สึกไม่มั่นคง เจ้าจะทิ้งข้าไปจริง ๆ หรือ คำแพงส่ายหน้า ข้าไม่ได้ทิ้งเจ้า ข้าแค่ไม่ทิ้งตัวเอง ประโยคนั้นทำให้อินพูดไม่ออก เขาเริ่มรู้สึกว่า สิ่งที่เคยคิดว่าเมียทนได้กำลังหลุดจากมือ แล้วเรือนหลังนี้ล่ะ เขาถามเสียงแผ่ว ชีวิตที่เราสร้างมาด้วยกันล่ะ คำแพงมองไปรอบบ้าน เรือนยังอยู่ แต่วิญญาณของผัวเมียมันหายไปนานแล้ว อินเงียบ ในใจเริ่มกลัว แต่ยังไม่รู้จะรั้งอย่างไร ถ้าเจ้าลำบากล่ะ คำแพงยิ้มบาง ลำบากกายข้าทนได้ แต่ลำบากใจข้าทนไม่ไหวอีกแล้ว อินกัดฟัน เจ้าคิดว่าข้าไม่รู้สึกอะไรหรือ ข้าไม่รู้ เพราะเจ้ามองข้าเหมือนคนอื่นมานานแล้ว ความจริงนั้นแทงใจอินโดยไม่ต้องเสียงดัง คำแพงสะพายย่าม เดินลงบันไดบ้านอย่างมั่นคง อินเรียก คำแพง เธอหยุดแต่ไม่หันกลับ ถ้าวันหนึ่งข้ากลับมาเหมือนเดิมล่ะ คำแพงหลับตา คนที่กลับมาเหมือนเดิม คือคนที่ไม่เคยทำลายกันตั้งแต่แรก เธอเดินต่อ ทุกก้าวหนักแต่ไม่ลังเล ระหว่างทาง คำแพงคิดถึงวันที่เคยยอม ยอมเงียบ ยอมทน ยอมหวัง วันนี้เธอเลือกยอมอย่างเดียว คือยอมรับความจริง การอยู่คนเดียวอาจเหงา แต่การอยู่กับคนที่ไม่รัก มันทำให้เราต่ำลง อินยืนมองเมียเดินห่างออกไป ใจสับสน ไม่คิดว่าเรื่องจะถึงขั้นนี้ เขาเริ่มถามตัวเอง หรือเราคิดผิด หรือเราประมาทเกินไป แต่คำถามนั้นมาช้าเกินจะรั้งใครไว้ ส่วนคำแพง แม้ก้าวออกมาด้วยหัวใจที่เจ็บ แต่แผ่นหลังของเธอตรงและสง่างาม เพราะเธอรู้แล้วว่า ผู้หญิงที่รักตัวเองไม่จำเป็นต้องมีผัว แต่จำเป็นต้องมีศักดิ์ศรี และนั่นคือการตัดสินใจที่ไม่มีวันเสียใจ
ฤดูฝนมาเยือนพร้อมกับความเปลี่ยนแปลง ทุ่งนาเขียวขึ้น แต่หัวใจของคนบางคนกลับแห้งแล้งกว่าเดิม อินย้ายไปอยู่เรือนของแสงดาว เรือนไม่ใหญ่ ไม่เล็ก แต่บรรยากาศไม่เคยเหมือนบ้าน แรกๆ เขาคิดว่าตัวเองเลือกถูก ไม่มีคำถาม ไม่มีความเงียบงันแบบที่เคยเจอ มีแต่รอยยิ้ม คำอ่อนหวาน และความเอาใจ พี่อิน เหนื่อยไหมวันนี้ แสงดาวถามทุกเย็น ไม่เท่าไหร่
งั้นกินข้าวก่อน เดี๋ยวเย็นหมด คำพูดเหล่านั้นเคยทำให้อินรู้สึกดี แต่ไม่นานมันกลับทำให้เขาเริ่มคิดถึงใครอีกคน คืนหนึ่ง อินกลับมาไม่ตรงเวลา แสงดาวนั่งกอดอก สีหน้าไม่พอใจ พี่ไปไหนมา แวะคุยงาน คุยกับใคร ทำไมไม่บอก อินชะงัก คำถามนั้นเหมือนภาพซ้อนกับอดีต เจ้ากำลังระแวงอะไร ก็พี่เคยมีเมียมาก่อน ข้าจะไม่ระแวงได้อย่างไร ประโยคนั้นทำให้อินรู้สึกเหมือนถูกสะกิดแผล ข้าเลือกเจ้าแล้ว แต่ใจพี่อยู่กับข้าจริงหรือเปล่า อินไม่ตอบ ความเงียบทำให้แสงดาวเม้มปากแน่น ตั้งแต่นั้นบ้านที่ควรเป็นที่พักใจ กลับเต็มไปด้วยความหวาดระแวง อย่าไปตลาดบ่อยนัก ใครโทรมา ทำไมกลับดึก อินเริ่มอึดอัด เริ่มเข้าใจความรู้สึกของคำแพง ในวันที่เขาไม่เคยเข้าใจ คนที่ทรยศความซื่อสัตย์ย่อมไม่มีวันได้ความสบายใจ อีกฟากหนึ่งของหมู่บ้าน คำแพงเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่บ้านแม่ เช้าตื่นไปช่วยดำนา บ่ายรับจ้างเย็บผ้า เย็นหุงข้าวกินเรียบง่าย เหนื่อยแต่ใจสงบ แม่ถามวันหนึ่ง คิดถึงมันบ้างไหมลูก คำแพงยิ้มบาง คิดถึงในฐานะบทเรียนไม่ใช่ความผูกพัน ไม่เสียใจหรอ เสียใจค่ะ แต่ไม่เสียศักดิ์ศรี วันหนึ่ง อินแวะมาหา ยืนเก้ๆกังๆอยู่หน้าบ้าน คำแพงมองเห็นตั้งแต่ไกล มาทำไม เธอถามเสียงเรียบ อินกลืนน้ำลาย ข้าอยากมาดูว่าเจ้าเป็นอย่างไร อย่างที่เห็น เจ้าดูดีขึ้น คำแพงยิ้ม เพราะข้าไม่ต้องแบกใจคนอื่นอีกแล้ว อินเงียบ ก่อนพูดเสียงแผ่ว ข้าผิดไปแล้ว ข้ารู้ ข้าอยากขอโทษ คำแพงพยักหน้า ข้ารับคำขอโทษนั้นในฐานะมนุษย์ อินใจเต้นแรง แล้วเราจะกลับมาได้ไหม คำแพงส่ายหน้า บางสิ่งพังแล้วซ่อมไม่ได้ ข้าเปลี่ยนได้ แต่ใจข้าไม่เหมือนเดิมแล้ว อินน้ำตาคลอ ข้าเพิ่งรู้ว่าสิ่งที่ทิ้งไปมันมีค่ามากแค่ไหน คำแพงตอบอย่างอ่อนโยนแต่ชัดเจน บทเรียนบางอย่างต้องเสียของสำคัญไปถึงจะเข้าใจ เธอหันหลัง ไม่ใช่เพราะโกรธ แต่เพราะเลือกเดินต่อ อินกลับไปด้วยหัวใจหนักอึ้ง บ้านที่เลือกไม่ใช่บ้านที่ใจสงบ ผู้หญิงที่หลงไม่ใช่ผู้หญิงที่เข้าใจ ส่วนคำแพง แม้ชีวิตไม่หรูหรา แต่ทุกคืนหลับตาลงได้โดยไม่ต้องกลัว ไม่ต้องระแวง ไม่ต้องรอใครกลับบ้าน เธอเรียนรู้ว่า การอยู่คนเดียวไม่ได้ทำให้คนอ่อนแอ แต่การยอมอยู่กับคนที่ไม่รักต่างหากที่ทำลายตัวเอง อินได้แต่ใช้ชีวิต อยู่กับผลการเลือก อยู่กับความว่างเปล่าที่ตัวเองสร้าง และเรื่องราวของทั้งสอง จบลงด้วยบทเรียนธรรมดา แต่จริงแท้ยิ่งกว่าสิ่งใด